เข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวด
ครับ
ปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
เกี่ยวกับเส้น
นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือ5 วัน
5 วันเดินไม่ได้เลย
นอนอยู่ท่าไหนท่านั้น
พอเดินแล้วมันก็จะมีเสียงดังที่หัวเข่ารู้สึกเลยแล้วก็มันก็ดัง
ค่ะ
กรอบแกรบ
ค่ะ
ดังตลอด
ปวดข้อ ปวดเข่า เสียงดังกรอบแกรบดีบูนช่วยคุณได้
เข่าตรงหัวเข่าเนี่ยปวดมากแล้วก็ตรงเอ็นเนี่ยปวดปวด
ครับ เข้าห้องน้ำก็
โอ้ยปวดทรมานต้องถือไม้เท้านะให้แฟนพยุงเข้าห้องน้ำอ่ะโอ้โหร้องไห้เลยอ่ะแล้วเส้นเนี่ยมันยึดแล้วขาบวมตุยเลยป้าก็เลยเปิดเฟซดูเอ๊ะ
นะครับ ครับ
ลองยี่ห้อดีบูนดูสิแม่ก็ซื้อมากิน
ครับ ครับ
มันแพงจริงแต่ว่าดีอ่ะคุ้มค่าแบบสบายขึ้นเยอะเหมือนนั้นก็ตายแล้วเกิดใหม่บอกเลยเพื่อนทุกคนอ่ะถ้าเผื่อเป็นอย่างเราเนี่ยเส้นเอ็นขาบวมปวดเข่าปวดอะไรเอวอะไรเนี่ยทานได้เลยเชื่อเถอะต้องลังเลใจทานเลย
ครับ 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 ทานได้เลย
รถชนกันแล้วก็สะโพกหัก
คุณแม่ก่อนที่จะตัดสินใจทานดีบูนเนี่ยก็คือมีอาการปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวดหลัง
ปวดหลังแล้วล้าวมายันปลายเท้าขาเนี่ย
อ๋อปวดหลังแล้วล้าวลงขาแล้วก็เราก็ปวด
แต่มากินยาเนี่ย
ครับ
เข้าไปแล้วมันก็ขับออกทางปลายเท้าก็ดีขึ้นเขาทานกันมาแล้วเขาว่าดีอ่ะเราก็จะลองมั่งก็เลยลองไปกล่องแล้ว
ครับ อ๋อ ครับ มีคนบอกว่าเคยทานแล้วดีขึ้นนะครับคุณแม่ก็เลยอยากจะลองทานดู นะครับก็เลยลองทานไป1 กล่อง
ลองทานไปหนึ่งกล่องมันร้อนออกไปขา
แล้วร้อนออกไปขา
ไปขาไปเท้า
นะครับแล้วเวลาลุกเวลาจะเดินรู้สึกมันเบาขึ้นกว่าเดิมไหม
เบาขึ้นขามันไม่ขัดมันไม่ขัด
มันเบาขึ้นมันดีขึ้นมันไม่ขัด
ก็ปวดเข่าปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
ปวดหัวเข่าสองข้างยืนไม่ได้
แต่มันเดินแล้วมันจะเจ็บแป๊บแป๊บอยู่ข้างในหัวเข่า
เกิดจากอะไรครับ
เกิดอุบัติเหตุหกล้มเดินไม่ได้เลยนะแบบว่าหมอบอกว่าไม่หักไม่แตกแต่เราเดินไม่ได้เกี่ยวกับเส้น
นานไหมครับที่เราเดินไม่ได้ครับ
ถ้าเดินไม่ได้เลยคือ5 วัน
5 วันเดินไม่ได้เลย
นอนอยู่ท่าไหนท่านั้น
ปวดถึงขั้นไหนครับเวลาเราเดิน
โอ้ยปวดคลานเลยค่ะยืนไม่ได้อะมันเจ็บมากเปิดดูใน YouTube เห็นดีบูนเนี้ยดีกินแล้วหาย
ครับ
ก็บอกลองซะหน่อยก็เลยสั่งมาเดินมันก็เบาขึ้นเดินเบามันไม่ขัดนะ
ครับ
พอเดินแล้วมันก็จะมีเสียงดังที่หัวเข่ารู้สึกเลยแล้วก็มันก็ดัง
ค่ะ
กรอบแกรบ
ค่ะ
ดังตลอดก้าวขึ้นนั่งลงอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เลย
อืมลำบากเลยเนาะแม่เนาะ
ใช่พอดีลูกชายเอามาแนะนำให้แม่กินลองกินตัวนี้ดู
ค่ะ อ๋อ
เผื่อจะอาการดีขึ้นอาการที่มันดังอ่ะก็แบบหายไป
ค่ะ อ๋อเสียงดังหายเลยเหรอคะ
เสียงดังเนี่ยหายเลยคืออาการมันดีขึ้นอาการเจ็บน่ะไม่มีอีกเลย
หัวเข่าเราเนี่ยเดินไม่สะดวก
ค่ะ
แล้วก็ปวดด้วยนะคะที่เป็นนี่นั่งไม่ได้นะคะ
อะฮะ
เพราะว่ามันปวด
อ๋อคือนั่งพับไม่ได้เลย
นั่งพับไม่ได้นั่งพับเพียบอะไรก็ไม่ได้
ค่ะ
ต้องใช้เก้าอี้ ช่วยมีคนแนะนำว่าลองทานตัวนี้ดูเอ้ยขาเราจะปวดน้อยลงนะคะจะปวดน้อยลงแล้วช่วงที่เรานอนเนี่ย
ค่ะค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ที่บอกว่าปวดนอนตะแคงแล้วมันจะปวดก็โอเคก็รู้สึกแบบมันเบาไป
ค่ะ ค่ะ มันเบา
ใช่ค่ะก็ถือว่าจากเดิมที่ว่าเรานั่งพับเพียบก็ไม่ได้
รู้เซนค่ะ ค่ะ
นะคะนั่งขัดสมาธิก็ไม่ได้
ค่ะ
ตอนนี้ถือว่าโอเคนะคะ
อะฮะ
ประทับใจ
ดีบูนทั้งชนิดผงและชนิดแคปซูลตอบโจทย์ทุกปัญหากระดูกและข้อ อย่ารอ โทรเลย โทรเลย